เจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง ผู้ทรงสร้างพนมบาแคงปราสาทหินแห่งเมืองพระนคร ในบริเวณเมืองเสียมราช มีภูเขาที่สำคัญอยู่สามแห่งคือ พนมบาแคง พนมกรอม และพนมบก พระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งทรงเลือกสรรเขาพนมบาแคง ซึ่งเป็นเขาที่เตี้ยที่สุดในสามแห่ง ให้เป็นศูนย์กลางของราชธานี โดยทรงก่อสร้างศาสนสถานเหนือเขาแห่งนี้ ปราสาทพนมบาแคงตั้งอยู่บนยอดภูเขา เจ็ดสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล ใกล้ๆกับปราสาทนครวัดและเมืองนครธม จังหวัดเสียมราช ประเทศกัมพูชา สร้างในสมัยของพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง พศหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นศาสนสถานฮินดูถวายแด่พระศิวะ จากศิราจารึกภาษาสันสกฤต พบที่ปราสาทด็อกกองธม จังหวัดสระแก้ว กล่าวว่า เมื่อศรียโสธรณาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่ายโสวรมัน พระองค์มีพราหมณ์ชื่อวามศิวะ ซึ่งได้ประดิษฐานศิวลึงไว้บนยอดภูเขาศรียโสธารคีรี เปรียบเหมือนเขาพระสุเมนอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สถิตของเหล่าทวยเทพ ในที่นี้ศิวลึง หรือรอยลิงกะ เป็นสัญลักษณ์ของการปกครองโดยระบอบกษัตริย์สมมุติเทพ ส่วนเขาพนมกรอมและพนมบกนั้น ศาสนสถานเหนือยอดเขาก็มีแผนผังในลักษณะเดียวกัน โดยก่อสร้างปราสาทด้วยศิลาทรายสามหลัง ถวายเทพเจ้าที่สำคัญสามองค์ อันได้แก่ พระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะ